นั้นพระองค์นี้ก็อาศัยพระมหากรุณาธิคุณแสดงพระธรรมคำสอนให้สำเร็จประโยชน์แก่ผู้อื่น พระองค์นั้นชื่อว่าเป็นพระอรหันต์พระอรหันต์หมายความว่าไงนะ พระผู้มีพระภาคผู้ทรงรู้ผู้ทรงเห็นผู้เป็นพระอรหันต์อรหันต์หมายความว่า ไกลจากกิเลส กำจัดข้าศึกคือกิเลสข้าศึกภายในศัตรูภายในคือราคะโทสะโมหะเป็นต้นนั่นแหละเป็นข้าศึกเป็นศัตรูเป็นเพชฌฆาตผู้ ทำลายว่างั้นในภายใน ร้ายกาจที่สุดเลยแหละ แล้วพระองค์นั้นเป็นผู้ที่ควรแก่ ปัจจัยสี่เป็นผู้หักซี่กรรมแห่งสังสารจักร ไม่มีความลับในการทำบาปไม่มีแอบทำชั่วในที่ลับสักหนสักแห่งไม่มีสำหรับพระองค์ และพระองค์นี้ไกลจากคน ใครที่ไม่ได้อบรมการไม่ได้อบรมศีลไม่ได้อบรมจิตไม่ได้อบรมปัญญา ไม่ได้ฝึกไม่มีศรัทธาในกุศลธรรมเป็นคนที่ปฏิบัติผิดเป็นมิจฉาปฏิบัติเป็นต้นพระองค์ก็ไกลจากบุคคลทั้งหลายเหล่านั้น พระองค์ก็ใกล้ต่อสัตบุรุษทั้งหลาย ก็บอกว่าคนที่ไม่มีคุณธรรมเนี่ยนะไม่มีกุศลธรรมเกิดขึ้นถึงจะนั่งอยู่ข้างขวา เรียกว่าติดหัวเข่าพระองค์เลยว่างั้นข้างขวา พระองค์ก็มองไม่เห็น เหมือนลูกศรที่ซัดไปในยามค่ำคืนว่างั้น เคยยิงยิงลูกศรกลางคืนนะ ยิงแล้วมองไม่เห็นเลยมันหายไปไหนแล้วไม่รู้เขาบอกว่าคนที่ไม่มีบุญหรือว่ากุศลจิตไม่เกิดเป็นคนที่สามปัญญา จิตใจชุ่มไปด้วยบาปอกุศลถึงจะนั่งอยู่ข้างๆก็พระองค์ก็มองมองไม่เห็นเหมือนกันเถอะ แต่คนที่ดีมีบุญมีปัญญาถึงจะอยู่ไกลขนาดไหนก็เหมือน เขาหิมวันเหมือนกัน ก็เหมือนกับอยู่ในเชียงใหม่ยังไงก็มองเห็นดอยสุเทพเนี่ยนะว่าดอยสุเทพถึงจะอยู่ไกลก็มองเห็น